รายการนี้เป็นรายการทั่วไป ร่วมถกร่วมซักกันได้ทุกวัย ร่วมถกร่วมซักโดย ปูนเสือ แว่นท็อปเจริญ เงินฝากออมทรัพย์ทวีโชค ยิ่งออมยิ่งดีกับธกส.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
เข้าสู่ช่วงเวลาของเรานะครับที่ช่อง 9 MCOT HD ทุกคืนวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาแบบนี้เลยนะครับกับรายการ
ยิ่งถก
กนกซักในค่ำคืนนี้ก็ชวนท่านผู้ชมมาพูดคุยกันนะฮะมาร่วมถกร่วมซักกันก็เชิญส่ง SMS มาได้นะฮะส่งมาได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นข่าวคราวเรื่องที่เกิดขึ้นในชุมชนของท่านนะครับส่งมาที่ 4111999 นะครับความเห็นของท่านลำดับที่ 105ถึง109 ได้เสื้อยิ่งถกกนกซักไปท่านละ 1 ตัวนะครับเอาละฮะในค่ำคืนนี้มีผลสำรวจออกมาอีกแล้วอีกแบบหนึ่งเขาไปถามผู้นำทางธุรกิจไปถามกรรมการบริษัทนะครับและคุณบัณฑิตนิถาวรเลขาธิการแนวร่วมปฏิบัติของภาคเอกชนไทยในการต่อต้านการทุจริตเขาก็เปิดเผยผลการสอบถามนี้เกี่ยวกับเรื่องของทุจริตนะครับสถานการณ์การทุจริตคอร์รัปชันในเมืองไทยล่าสุดที่เขาถามมานะครับช่วงปลายปี 58 ที่ผ่านไปถามกรรมการบริษัทผู้นำธุรกิจประมาณ 800 กว่าท่าน ผลสำรวจออกมาว่า 48% ของผู้ตอบแบบสอบถามเห็นว่าปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันในประเทศไทยนั้นลดลงฮะ
ค่ะ
48% เกือบครึ่งหนึ่งนะฮะลดลงต่อเนื่องในช่วง 2 ปีที่ผ่านมานะครับมีเพียง 24% เห็นว่า สถานการณ์นั้นยังรุนแรงกรรมการบริษัทและผู้นำธุรกิจก็ตอบแบบสำรวจด้วยนะครับ บอกว่ากระบวนการขอจดทะเบียนธุรกิจทะเบียนการค้าและการจัดตั้งบริษัทมีการปรับปรุงดีขึ้นมากที่สุดในรอบ 5 ปีที่ผ่านมานะครับผลสำรวจยังพบว่ากระบวนการที่ถูกมองว่ามีโอกาสเกิดการทุจริตมากที่สุดก็คือช่วงการจัดซื้อจัดจ้างกับภาครัฐและการจัดการประมูลโครงการต่างๆของภาครัฐเขาบอกว่าตรงนี้เป็นช่องทางที่ทำให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันมากที่สุดรองลงมาคือการจดทะเบียนและขอใบอนุญาตต่างๆเป็นสำคัญนะครับแล้วก็ผลการศึกษารอบล่าสุดนี้ก็ชี้ว่า เราก็เริ่มเห็นแสงสว่างเราก็มีความหวังในการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันเพราะว่าเกือบครึ่งเห็นว่าสถานการณ์นั้นดีขึ้นนะครับทีนี้ทางด้านของส่วนที่ไปสอบถามสำรวจนี้ก็บอกว่า หากสามารถขจัดปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันให้หมดไปจากประเทศไทยได้ 79% เห็นว่าจะทำให้เศรษฐกิจของประเทศเติบโตได้อย่างน้อยอีก 10% นะฮะ โดยผลประโยชน์ที่ภาคธุรกิจคาดว่าจะได้รับได้แก่ต้นทุนทางธุรกิจที่จะต่ำลง มีโอกาสในการแข่งขันในตลาดและสร้างยอดขายได้เพิ่มขึ้น และมีการแข่งขันด้านคุณภาพผลิตภัณฑ์มากขึ้น
เรียนคิดว่าตำแหน่งบางตำแหน่งที่ล่อแหลมและก่อให้เกิดการทุจริตได้ไม่ควรให้นั่งนานหลายปีพอนั่งนานหลายปีมันรู้งานมันแก่วัดมันเห็นช่องทางค่ะเพราะฉะนั้นต้องจับย้ายค่ะมันเป็นการสร้างอาณาจักรค่ะ
วางเครือข่ายไว้
เพราะฉะนั้นบางตำแหน่งในบริษัทที่เขาเจริญก้าวหน้าเขาฉลาดค่ะเขาเวียนตัวคนที่มีสิทธิ์อนุมัติซึ่งอาจจะก่อให้เกิดการทุจริตได้เขาเปลี่ยนตัวบ่อยๆค่ะ
ไม่ให้รากงอก
ถูกต้องค่ะ
บางตำแหน่งบางส่วนเนี่ยมีพวกงบลับงบ entertain งบพิเศษด้วยนะอาจารย์บางหน่วยงานอาจารย์ก็เห็นใช่ไหมบางทีก็มีงบไปดูงานงบไปเที่ยวเขาติดต่อกับบางบริษัท
อันนี้ไม่ได้สิคะอันนี้บริษัทมาให้ก็แสดงว่าสินจ้างสิคะ
ใช่ไหมเขาไปแอบบริษัทมันก็จะดูแลไงพาไปเที่ยวแล้วทำ
หน่วยงานองค์กรของรัฐให้เองสิคะเดียนเห็นด้วยแต่ถ้าคุณให้บริษัทที่เราเคยซื้อกระดาษกับเขาก็ให้ตั๋วมา8ใบเฮ้ยไปกันอันนี้แน่นอนแล้วล่ะ
ว่าเดี๋ยวต่อไปบริษัทนี้จะต้องมีอะไรแน่
ทุจริต แน่นอน nothing free on earth เคยได้ยินคำนี้ไหม
นี่ไม่มีของฟรี
ไม่มีอะไรฟรีบนโลกใบนี้ค่ะให้มาแล้วเขาก็ต้องมากระชากกลับค่ะ
ใช่ฉะนั้นหน่วยงานราชการกระทรวงทบวงกรมต่างๆต้องทำเป็นแบบอย่างที่ดี
ใช่หลายหน่วยงานเขาไม่รับเลยนะคะอะไรก็ตามที่เป็นของขวัญเป็นสิ่งที่สิทธิพิเศษจากบรรดาซัพพลายเออร์หรือผู้ที่ทำงานการค้าสนับสนุนกันงดรับเพราะรับมาแล้วต้องมีการถอนทุน
นะ เพราะบริษัทเหล่านี้ประชาชนเป็นปัจเจกบุคคลอะไรก็ดีบางทีเนี่ยคนเหล่านี้ก็พร้อมจะจ่ายใต้โต๊ะเพื่อที่จะให้อำนวยความสะดวกให้การให้บริการของเขาเนี่ยดีขึ้นลัดขั้นตอน
อย่างน้อยนะคะความเกรงใจ กินของเขาเข้าไปแล้วจะไม่ให้คืนเขาก็ยังไงอยู่ให้เขาไปเถอะสักทีเนี่ยเขาอุตส่าห์เลี้ยงข้าวมาแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยดูไม่ดีแล้วนะ
ใช่ใช่นี่แหละฮะคือมีทั่วทุกหัวระแหงก็จากนี้ไปก็หวังว่าจะดีขึ้นจะดีขึ้นนะครับในเรื่องแบบนี้
ค่ะ ไม่ควรมีทุจริตในแผ่นดินไทยค่ะ
ครับโอ้นี่แหละเอาละฮะช่วงหน้าเรามาคุยกันนะฮะในเรื่องของสถานการณ์ราคาน้ำมันโลกท่านผู้ชมครับท่านก็ทราบว่าในระยะหลังนะครับสถานการณ์ราคาน้ำมันในตลาดโลกราคามันลงลงลงและคนไทยหลายส่วนเขาสำรวจออกมาว่าโอ้โหก็เลยใช้น้ำมันกันเยอะเลยอาจารย์
อ้าว
เดี๋ยวเรามาคุยกันประเด็นนี้
เลยเลิกประหยัดเลย
ประมาณนั้นนะฮะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะครับ
ชวนคุณออมเงินกับเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคของธกสเงินออมงอกงามดอกเบี้ยงอกเงยและยังได้ลุ้นโชคถึง3ชั้นลุ้นรับสร้อยคอทองคำลุ้นผลรางวัลและลุ้นรับรถยนต์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ 02 555 0555 หรือที่เว็บไซต์ baac.or.th ยิ่งออมยิ่งดีทวีโชคที่ธกสทุกสาขาทั่วประเทศ
ราคาน้ำมันในตลาดโลกถูกที่สุดในรอบ 12 ปีเด็กๆในบ้าน
ขับรถก็เหมือนกัน
ยังไงฮะ
ยังไม่ทันจะออกรถเลยเมียยังใดผมอยู่เลยสตาร์ทเครื่องก่อนเดี๋ยว warm โอ้ จะไปขับมอไซค์ไต่ถังหรือไง warm เครื่องขนาดนั้น
เดี๋ยวเมียดุ